อ่าโอเคยินดีต้อนรับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ โอ เอส ที วี กับผมนะ OIshock ยินดีต้อนรับเอ้ยกูจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ โอเค part นี้จะมาทำ จะมาทำชั้นสองกันดีกว่านะ บ้านชั้นสองโอเค โอเค เดี๋ยว ตีนี่ออกก่อน เฮ้ย จะปะ อ๋อ นี่นี่เดี๋ยวก็ตีนี่ออกข้างบน yeah โอเค ชั้นสองแล้วก็ครับ เป็นบันไดมาจึบจึบจึบ ปับ พอบัวสามอัน จึบจึบอือหือ อืม จึบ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  นี่ได้แล้ว เป็นบันไดกี่อันวะเนี่ย เออเออจึบเออ เอ้ยมันโอ้สามอันถูกละ เออ ลืมไปนึกว่ามันรวมกับอันนี้ด้วย นี่ได้แล้วเสร็จแล้ว เราก็ เอา เอาต่อตรงนี้ต่อเลยนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ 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 นี่ อ่าโอเค โอ้ยผิด นี่ นี่ ข้างบนก็นี่นี่ นี่ นี่ นี่แล้วประตูก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนี่เสร็จแล้วก็ ทำอย่างนี้ เอาหินมาครับ โอเค น่าจะได้แล้ว อืม เสร็จแล้วก็เอางี้ เจ็บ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  เจ็บ เจ็บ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  เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวเฮ้ยหายหมดโอเคนี่ต่อนี่ ตึ๊บ นี่ต่อนี่นี่ เป็นยังไง เท่เลย เท่เบย ชึบชึบชึบ อ่า เสร็จแล้วก็ ชั้นสองของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เอาอะไรวะ เราจะมาอะไรนะ กระจก เออ ใช่นี่ กระจก เสร็จแล้วก็ กระจกมาไปวางไว้ที่ ฟับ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  หนึ่ง สอง เฮ้ย ผิด โอ้ เสียกระจกไปอันหนึ่งเลย จุบ โอ้ นี่ บนกระจกไม่พอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคอยก็ได้ ข้างนอกนี้ทำดีไหมเนี่ย ข้างนอกไม่ทำดีกว่า โอเค อุดเลย จุบ อุด นี่ อุดนี่เลย อุดเลย เสร็จแล้วก็ไปทำข้างบนต่อ ฟึบ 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 ไอ้ทำข้างบนต่อ ข้างบน จุบ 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 บ้านผมอาจจะดู จุบ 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 บ้านผมก็ อาจจะไม่เป็น อาจจะไม่เป็น อะไรวะ เป็นระเบียบนะ จะไม่เป็นระเบียบ อืม แต่บ้านผม ก็พออยู่ได้นะ ชั้นบนเนี่ยไว้ทำอะไรดี ชั้นบนเนี่ยไว้ปลูกข้าวต่อ อ่า โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน ตัดไม้ส่วนนู้น เอ้ย เจอไม้ลอยฟ้า นี่ ไอ้ตัดไม้ ตัดไม้ เยอะ ตัดไม้ สองละ ไอ้ นี่ เอา นี่ ได้แล้ว เจ็ดอัน โอ้ ต้นนี้มันสูงจัง เอ้ย เยอะ เฮ้ย เยอะ โย เย่ง เย้ เอาเว้ย เย่ เย่ โอเค เสร็จแล้วก็ อบ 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 นี่ สมาร์ทเลย โอเค มาแค่นี้แล้วพอแล้ว ขี้เกียจตัด โอเค เดี๋ยวก็เราจะทำอะไรดี นี่เราหาทรัพยากรจากพวกนี้ครับ นี่ก็เดี๋ยว เอ้ย ทำทางเชื่อมมาดีกว่า เออ เข้ามาอยู่ในบ้านกูทำไม อืม เข้ามา เข้ามา เข้ามาทำ เข้ามาทำไม อ๋อ อืม ตีตายเลย ตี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 ตายเลย บอบ ได้มากองหนึ่งพอดีเป๊ะ โอ้ my god my god เอ้ยได้แล้ว เสร็จแล้วก็ปักไฟ ปักไฟ สอง สาม สี่ รอบห้องจบ พอ นี่ นี่ ชั้นล่างด้วยเป็นไง โอ้ เฟี้ยว อืม ชั้นบนเอาไปทำอะไรดีอะ ชั้นล่างก็นอน ชั้นบนเอาไว้ปลูกข้าวต่อดีกว่า เออ ปลูกข้าวอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรทำแล้วแหละนะ ปลูกข้าวต่อ เออ เสร็จแล้ว อืม ทำบ่อน้ำข้างบนด้วยดีกว่า บ่อน้ำ infinity หนึ่ง สอง สาม สี่ จุบ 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 อ่า ได้หมด ตรงนี้คือบ่อน้ำ infinity นะ เดี๋ยวเราจะเอาถังก่อน บวก นี่ เฮ้ย เอาจบแล้ว เอ้ย เฮ้ย ได้แล้ว บวก บวก เต็มสองถังแล้ว ห้า ได้แล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ เออ อืม มันลงไม่ได้ อืม โอเค ถังเก็บครับพี่น้อง โอเค เสร็จแล้วก็นำอันนี้ไปประดับข้างบนต่อ ใส่ด้วยดอกไม้มา ต้องใช้คุ้มๆหน่อย นี่ เอ่อ ประดับข้างบน นี่ ประดับตรงนี้ นี่ ไม่ทันกูหรอก เย่ เสร็จแล้ว ประดับนอกบ้านหน่อย เฮ้ย ประดับ ประดับตรงไหนดี นี่ นี่ โอ้ นี่ ได้แล้ว สวยงามบ้าน โห อลังการงานสร้างจริงๆ โอเค เนาะ เสร็จแล้วเนาะ เอาไปดูข้างนอกดิ โอ้โห โอเค part หน้าเราจะมาทำทางเชื่อมระหว่าง ไอ้หอคอยเนี่ยมาบ้านเราตรงนี้กันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว ทำชั้นบนด้วย แล้วก็เชื่อมไปทางโน้น แล้วก็ลงมาตรงนี้ตรงปล่องนี้ได้ นะ เฮ้ย เออทำดีกว่า โอเค เราเชื่อมตรงนี้เป็นบ้านกันละเป็นบ้านของเรานะครับ โอเค ก็เจอกัน part หน้าครับ ก็ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ